สวัสดีครับยามเย็นครับ วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ตุลาคมหกหกครับ ในท้องฟ้าทางทิศตะวันตกของอำเภอโนนสูงคือตำบลเมืองปราสาท ตำบลจันอัดนะครับก็ ท้องฟ้าสวยครับ โอ้เมฆแต่ละก้อนเนี่ย สวยงามนะครับ ครับตอนนี้ เมฆก็เป็นสวยๆครับประมาณหกโมงเย็นครับวันที่วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ตุลาคมครับอำเภอโนนสูงโคราชครับ อืมก็ท้องฟ้าสวยงามครับ เมฆก็ยังมา โฉบป้าปลายให้ดู เป็นกระแสงอาทิตย์ครับ <laughs> กีตะวัน กลายเป็นกีตะวันสวยงามโอเคครับ ครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับการทำงานทุกวัน พรุ่งนี้ก็วันศุกร์ครับ พรุ่งนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบ เจ็ดตุลาคมครับ